โอเค ไปแล้วนะ
ครับ
Yes 5 4 3 2สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ
แนะนำตัวเลยวันสุดท้ายของซีรีส์แล้ว
โอเค เริ่มจากปีเตอร์ก่อนเลย
ก็วันสุดท้ายของซีรีส์แล้วแนะนำตัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ไอ
ชื่อปีเตอร์ครับ ในเรื่อง Reloved รับบทเป็นทันครับผม
อ่า
สวัสดีครับ ชื่อกอล์ฟครับ รับบทเป็นอาคินครับ
สวัสดีครับ ชื่อเยียครับ รับบทเป็นดลพัฒน์ครับ
สวัสดีครับบีครับเป็นปอนครับ
เป็นไงบ้างคะ เข้าสู่แบบ EP สุดท้ายแล้วแบบตื่นเต้นกันไหมจะได้ดูกับแฟนๆในโรงด้วย
ตื่นเต้นม
สุด
ที่สุด
าก วันนี้ดูพร้อมแฟนคลับด้วย แล้วก็เห็นว่าจะมีตั้งกล้องถ่าย
ๆอืม
reaction พวกเราด้วย
ใช่
ใช่ อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตัวเองจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะนี่แสดงว่าพวกคุณก็ยังไม่ได้ดู
ยังครับ
ยังครับยังยัง
ยังครับ
ตื่นเต้นแค่ไหนแล้วสองคนอะ
ของผมเหรอ
เราสองคนยังไม่ได้บอกเลย
เนื่องจากว่า EP นี้เป็น EP ที่คนจะได้เห็นอะไรในคู่เราเนาะ ก็เห็นเล็กน้อยก็ตื่นถามว่าตื่นเต้นแค่ไหนมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนะครับแต่มันตื้นตันมากกว่าที่แบบ
เห็นเล็กน้อย เออ
อืม
คนมาดูมา support เราขนาดนี้ชื่นชอบในตัวละครของเราขนาดนี้
อืม
ดีใจครับ
กินน้ำไหมครับ
<laughs> ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ดีใจ
เออเออ
ตื่นเต้นเกินนะ
เหมือนกัน เหมือนกันครับก็ผมว่าพวกเราน่าจะ ตื้นตันกันหมดเลยเพราะว่ามีแฟนคลับมีพี่ๆน้องๆมากันเยอะมากครับแล้วก็
ใช่ครับ
ทุกคนก็คือมาเพื่อ support
อืม
เราทั้ง
พวกเรา
กินน้ำไหม
นักแสดงทุกคนเลย
กินน้ำไหมสองคนนี้กิน
Reloved นะครับ
กินน้ำไหม
น้ำด้วย
แต่ว่า ในงานมีกิจกรรมเยอะมากด้วย
เออไหน spoil เลยว่าแบบแฟนๆจะได้ดูอะไรจากพวกคุณนอกจาก
ใช่
react
อืม
หนึ่ง เจอเสียงเพี้ยนๆของผม
ไม่เพี้ยน
เฮ้ย เสียงไม่ได้เพี้ยนสติต่างหาก
เออ เอ้ย
มีร้องเพลง
ใช
อืม
เออ
มีอะไรอีก
่
มีเต้นครับ มีเต้นเพลงเกือบจะหลับ ใช่
แต่กลับมาได้
แล้วก็มีเล่นเกมกันด้วย
กลับมาได้
มีเล่นเกมนิดหน่อยฮะ
ใช่แล้วก็มีแจกของ
มีของรางวัลสุด
อ๋อใช่มี
ใช่ครับ
พิเศษ
ลัคกี้ดอลด้วย ใช่
เออ
เฮ้ยอย่างนี้
ครับ
เราจะมีของรางวัลสองช่วง
ก็แสดงว่าแฟนๆก็จะได้ร่วมขึ้นมาเล่นเกมกับพวกคุณนะสิ
ใช่ครับ
ใช่ครับจริงๆเป็นการสุ่มที่นั่ง
ตอบคำถามด้วยแล้วก็มีสุ่มด้วยครับ
มีอะไรนะตอบคำถามใช่ป่ะแล้วก็สุ่มจากฟีด
ใช่ครับ อืม
เออ
ด้วย
เรียกว่าถ้าใครยังไม่ทำบุญให้ตอนนี้มีเวลาให้รีบทำบุญ
ใช่ ต้องรีบ
รีบ
ใช่
แล้ว
ทำแล้ว
ใช่
แต้ม
ทัน
ใช่
บุญต้องเข้าละ
อยู่
ใช่
ใช่ครับ
งั้นทำถึงซีรีส์หน่อยดีกว่าว่าดำเนินมาถึง EP สุดท้ายละบทสรุปละ แต่ละคู่เป็นยังไงบ้าง
ไง
อ่ะ
ของเรา
ต้องตอบแล้วนะ
ของเรา
จริงๆของเราก็คืนดีกันแล้ว
ครับผม
นะครับ คืนดีปุ๊บก็คือจัดไปเลย หลาย NC ฉ่ำ
<laughs>
ก็หลายดอกอยู่
เลยหวานจริงเพราะว่าเราอัดอั้นกันมานาน
ก็พวกผมง้อกันมา 8 EP นะครับ ในที่สุด
เออ
EP ที่ 8 ตอนท้ายก็ได้รักกันสักที
สักที
ใช่
ตอนดูก็ดีใจกับทันนะครับ กับอาคินด้วยที่แบบ สักทีเนาะตั้ง 8 EP ตอนแรกรู้ว่าจะดีตั้งแต่ 3
ใช่ครับ สุดท้ายความพยายามของทันก็เป็นผล
ถูกสุดท้ายเขาก็ยอมพูดสักทีว่ามันเพราะอะไร
อาคินก็ใจอ่อนสักที
เออ
แต่ว่าตอนจบของ EP 9เนี่ยก็คือทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอาคินมีเหตุจำเป็น
อืมที่จะต้องไปต่างประเทศ
ต้องไปต่างประเทศและ
อ่
ครับ
เขาจะยังรอได้ไหม
า
ใช่
EP 10มันก็จะเป็นช่วงต่อ
ก็วัดใจกันอีกนิดนึง
ใช่ครับ
แต่พวกคุณพอรักกันก็คือเรียกว่าแฟนๆนี่เลือดสาดเลยนะ
ก็ให้สมกับที่พวกผมอัดอั้นกันมา 8 EP ครับ
ให้สมกับที่เขารักกันมา
นั่น
จริง
นั่นเลือดสาดแล้วเหรอครับ
หลายปี
เอ้
เพราะผม
เฮ้ย
ย
คู่ผมมองว่า basic
นี่
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยคุณจะขิงอะไรหรือเปล่า
ไม่ขิงหรอกก็เราตายไปแล้วนี่
อ้าว
สรุปตายจริงเหรอ
ตายจริงดิเขาเราตายจริงโดนรถชนแล้วเรา
คุณไว้ใจได้หรือเปล่า
อ่
ตายจริง
เออ
เอออาจจะคุณไว้ใจได้จริงเหรอ
า
ตายจริงตายจริงแต่
อ่ะอย่าให้เห็นนะ
อืม
เออ
อาจจะมี
เอ้ย
กลับมาอาจจะมีกลับมาในรูปแบบไหน
อาจจะมีกลับมาเพราะว่ามันเป็นแบบ
มีแฟนคลับบอกว่าอะไรนะ
special
EP 10ก็คือเป็นครบรอบ100 วันคุณดน
<laughs> ที่เห็นหน้าผมมาใน
เออ
ที่เห็นนะ
teaser นั่นก็คือครบรอบ100 วัน
เออ
เฮ้ยแล้วคุณบีล่ะยังไง คุณดนของเราเขาแบบ โดนรถชนละ
ผมเห็นยิ้มออกตั้งแต่ EP ที่โดนรถชนเลยค่ะ
ยิ้มอะไรเขาร้องไห้ให้คุณไม่รู้ตั้งกี่รอบ
ยิ้มอะไรไอ้ที่ถือกล้องมามาผมมาแล้วครับแล้วเดินยิ้มมาเลย
<laughs> พี่มาแล้วน้องทัน
ไปช่วยเขาทำงานไงเราก็
happy เลย
ต้อง
ยิ้ม
เมียตาย
ทำงาน
แฉ่งมา
happy เลย
อ๋อ
รู้สึกไง
ใน EP 10 ก็ จะได้เห็นอีก moment ที่ปอนกับดนไม่ได้ทำตอนที่ยังอยู่ครับ มันก็จะมีออกมาให้คนดูได้ดูอีกสักนิดนึงเนาะ
อ่าเพราะว่า
อืม
ใช่
ได้ดื่มด่ำกับมันไป
ไม่ได้ทำตอนที่ยังอยู่คืออะไรเป็นคนกับวิญญาณ
อุ้ย
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
แต่ว่าผมภูมิใจกับ EP 10 ที่สุดละที่ผมเล่น
เออ
ตั้งแต่เล่นเรื่องนี้มา
อืมแต่ก่อนหน้านี้จะมีคนเขามาแทน คนของคุณไม่ใช่หรอกับโปรเจกต์ที่ทำอยู่อะ
อ๋อ
อ๋อ หัวหน้า
อ๋อ
ใช่
ใหม่หัวหน้าใหม
เออหัวหน้า
่
ไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยอยากจะคุย
คนใหม่อ่ะ เฮ้ย
<laughs>
มันความสัมพันธ์เดียวกันไหมเนี่ยคุณก็ตอนแรกก็ไม่ชอบหน้าผม
เออ
คือว่าที่แฟนใหม่หรือเปล่าครับ
คนเขียนบท คนเขียนบทเขาไม่ให้
อ๋อ
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยห่วงเหรอ
ไม่
นิดนึง
เออ เคยเห็นไหมวิญญาณตามติดอ่ะ
VI อาฆาตอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือหนังผี
ก็
เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์
จริงๆผู้จัดได้คิดเรื่องต่อไปไปแล้วว่าเป็นผีกับคน
เออ เอ๊ะแปลกๆอ่ะแล้วถ้าหลังจบซีรีส์เรื่องนี้แบบแต่ละคนมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆแบบได้ติดตามบ้าง
อืม
โอ้จริงๆหลังจบซีรีส์ตอนที่10อะครับก็ยังมีให้ติดตามอีก1 EP ครับ
เออ
เป็น Special EP ของพวกเรา
ใช
Reloved นี่แหละครับ
่
จริงไม่จริงๆอ่ะ หลัง EP 10 มันจะเป็น special อันหนึ่งที่เป็นแบบ
อืม เบื้อง
Behind the
behind the scene อะไร
หลัง
scene
เออ
ต่างๆ แต่หลังจาก special อีก week หนึ่งอะครับ มันจะเป็น EP พิเศษ
ใช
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 เฮ้
่
เพ่ราะว่ามันมีแฟนคลับแฟนๆหลายคนที่ติดตามซีรีส์ก็แบบพูดถึงว่าทำไมปอน
่
อืม
กับดนไม่สมหวังกัน
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ทุกคนที่ในโรงจะได้ดู
ใช่ครับ
trailer พร้อมกันครับ
พร้อมๆกัน
trailer ซึ่งจริงๆผู้จัดแล้วก็ทีมงานคิดไว้อยู่แล้ว
ครับผมใช่ครับ
ว่าอยากให้มี episode นี้ขึ้นมาเพิ่มเติมอยู่แล้วด้วย
อยากให้เห็นเป็นเหมือนแบบมุมมองว่าถ้าเกิดไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วเกิดสิ่งนี้ขึ้นแทนจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าโดนละพัดน้ำมันหมดต้องเดินกลับอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องขับรถเนี่ยจะเป็นยังไง
อาจจะ เลื่อนลงรถชน
เออก็อาจจะไม่โดนรถชนหรือเปล่า
ใช่ครับ
รถชนข้างทางเลย
<laughs> เอาสุดท้ายก็
สรุปก็โดนอยู่ดีอ่ะ
จะไปให้ได้อยู่ดีเหรอ
เออก็จะโดนอยู่ดีเนาะแต่ว่ามีใครบางคนเขามีรายการคู่หรือเปล่า
อ
อื
เอ้ย
ื ม
ใครอ่ะใครเหรอครับ
มอุ้ย
อาจจะเป็นพี่
เฮ้ย
เออ
มี GPS ใช่ไหม
GPS ครับ ติดตามได้ทาง
เออ
YouTube ของโมโจได้เลยครับ
ใช่ GPS
ไหนพอแบบเล่าให้ฟังได้ไหมว่ารูปแบบมันเป็นยังไง
relationship
มันจะเป็นรายการ feel แบบเราพาไป vlog พาไปกิน พาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันจะไม่ได้มีแค่เราสองคนแล้วก็จะมีพวกพี่บีพี่เยียแล้วก็นักแสดงในค่ายทุกคนมาอยู่ใน YouTube ด้วยกันครับ
อืม
ไปทำกิจกรรมด้วยกัน อย่างล่าสุดไปสวนสัตว์มา แล้วก็มีไปพวกแบบพิพิธภัณฑ์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ ถ้าใครอยากให้เราไปไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยไปหมด
เออ
เออ
ครับ
อืม
แอบ spoil แอบ spoil ล่าสุดเราก็ไปกับเขามาด้วยใช่
อ่ะ
เอ
ป่ะ
ใช่สนุกมากถ่ายไปแล้ว
อเราไปแข่งกันมาด้วย
สี่
เฮ้ย
เดี๋ยวรอดูได้เลย
บีบีเขาพาไปเล่นกีฬาที่เขาถนัด
ไปเล่นเวท
เช่นโดดยางครับ
ไม่ใช่
หมากเก็บ
โอ้โห
อาจจะเป็นเจี๊ยบกับน้อยหน่าอะไร
อ่า
อุ้ย
ตัดยางเราทำไม
แกตัดยางทำไมอ่ะ
ตัดยางเราทำไม
คนไหนเป็นเจี๊ยบ
ก็ให้แฟนๆส่ง SMS มา
อ่า
เออ
SMS ด้วยนะ
อ่ะขึ้นมาแล้วหนึ่งครับขึ้นมาแล้วหนึ่ง
SMS นะเออให้ขึ้นตรงนี้เลยเออ
โห
ได้ไหมล่ะหรือให้คอมเมนต์
แล้ว เรามีโปรเจกต์อีกอันหนึ่งก็คือเป็นละครเวทีครับ ให้พี่กอฟเล่าดีกว่า
อ๋อใช่
อ่า
เออ
อ่ะ
เป็นละครเวทีของสิริสัมพันธ์ครับ Undefined Love ซึ่งมันจะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่พาคนเข้าไป
ครับผม อืม
ในอพาร์ตเมนต์ห้องต่างๆครับซึ่งก๊อฟกับปีเตอร์เนี่ยก็เล่นอยู่ในห้องห้องหนึ่งด้วย
ครับ ถูก
ชื่อธีมว่ารักป่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครแบบเห็นว่าในซีรีส์มันขมจังเลยมันอะไรจังเลย
เออก่อนมันจะรักกันนานจังเลย
ใช่ ลองมาดูละครเวทีนี้ขมเหมือนกัน
<laughs> หวานฉ่ำเลยครับอืม
แบบหวานเป็น comedy romantic comedy ครับ มาดูได้เป็นละครเวทีครับ
ใช่ครับ
แล้วคู่เราสองคนล่ะมีอะไรให้แฟนๆติดตามไหม
ตอนนี้ มันจริงๆมันก็มีเนาะแต่อยู่ในที่ประชุมอยู่เลยฮะ <laughs> ว่าเราจะสรุปออกมาเป็นแบบไหนแต่มีให้ติดตามแน่นอน
เออ
นึกว่าแฟนๆต้องอดใจรอเนาะ
เดี๋ยวอาจจะมีแบบจำเลยรักอะไรอย่างงี้
ได้
เฮ้ย
คือยังไงคู่เขาก็มีมาแน่ๆแหละ แต่ว่าจะเป็นในโปรเจกต์ไหนรูป
เออ
อ่า
แบบไหนแต่อย่างน้อยตอนนี้ก็โผล่มาทาง YouTube แล้ว
ไม่แล้ว
ให้ทุกคนได้ติดตามอืม
นอกจาก YouTube GPS เรายังมีรายการ Buddy Boy
เออ
เออ
มีบอดี้บอยให้ติดตามอยู่
เรามีรายการ Buddy Boy ที่ทางโมโจ
ไหนยังไง
อืม
ไปทำร่วมกับ Star Hunter
ใช่ครับ
ก็จะเอาเด็กของทางบ้านโมโจ 10 คน Star Hunter อีก
ครับ
11 คนนะครับมาเข้าค่ายด้วยกัน
อืม
Collab
collab ด้วยกัน
collab
ก็จะมีทั้งปีเตอร์บีเยียพี่ก๊อฟไม่ว่าง
พี่กอฟไม่ได้ไป
แล้วก็มีชางมีนักแสดงใน Reloved หลายคน แล้วก็ทาง Star Hunter เนี่ยก็มีน้องๆเยอะมากครับ
อืม
แต่ต่อ
ตอนนี้ EP ที่2แล้ว
EP ที่2นะครับ
เออ
ใช่ครับ
ปวดมากในเรื่อง
แต่ต่อให้ไม่มีพี่ก๊อฟก็เหมือนมีอยู่แล้วป่ะ
อุ้ย
เพราะ เขาเก็บรูปไว้ตลอดเวลาห้อยไว้ในคอ
เออ
ห้อยไว้ในคอ
เฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไรกำลังใจเหรอ
หลวงพ่อ
ล็อกเก็ตเหรอ
ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
นึกถึงเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาไหว้สักทีนึง
ว้า
<laughs> ขอกำลังใจขอกำลังใจ
เออเออก็ได้อยู่นะอาจจะเจริญรุ่งเรืองดี
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
พูดเป็นของขลังเลย
ของขลัง
เอาเขาขังสำหรับใจเราหรือเปล่าล่ะ
เออ นี่
เอออย่าฮอปอย่าฮอปเป็นหน้าที่พี่
อย่าฮอปอย่าฮอป
เหรอครับ
เอ
เดี๋ยวพี่ตกงานนะหนู
อ เฮ้ย
ให้พี่ฮอปเถอะนู
สุดท้ายแล้วให้แบบฝากซีรีส์แล้วก็แบบบอกแฟนๆหน่อยที่เขาสนับสนุนเรามาตั้งแต่ EP แรกจน EP สุดท้ายเลย
ไปเลยพี่ก๊อฟลุยเลย
ฮะพี่เหรอ
อืม
เออ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนพวกเราทั้ง
อ่า
4 คนนะครับปีเตอร์กับบีเยียนะครับ
ครับผม
อืม
ก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจส่งมาถึงเราเสมอเลยครับ
อืม
ก็ซึ้งใจมากๆครับผม
ก็ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู Reloved ใช่ปะ
ครับ
ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ตั้งแต่ EP 1 ยัน EP 10 เลยที่
อืม ไอฉียี่ครับ
ไอฉีเท่านั้นนะครับ เพราะ uncut แซ่บมาก
เฮ้ย
คู่นี้โคตร basic เลย
นี่
นี่ขิงอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอดู EP 10 ด้วย
คือยังไงอันนี้ขิง
ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงอันนี้แบบ
ขิง
พูดเฉยๆ
พูดเฉยๆให้คนดูตัดสินครับ
เออ
ผมเหรอฮะ โอ้ทุกคนพูดไปหมดแล้วก็
เฮ้ย
เอาจริงๆก็ตื้นตันที่แบบวันนี้ได้เห็นทุกคนมากันเยอะได้เห็นคนที่รักเราได้เห็น หน้าหลายๆคนที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็น
เออ
เขาชื่นชอบในตัวละครของพวกเราและตัวละครของพวกเราก็นำพาให้พวกเขามารู้จักกับพวกเรา
อืม
ก็ดีใจมากครับที่ได้เจอหน้าทุกคนวันนี้
ดีแล้วจบลง
จบลงดีนะ
จบหล่อเลยโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
นะคะขอบคุ
ขอบคุณค
ับ
ณพี่ๆครับ
รับ ขอบคุณครับขอบคุณ